เกษตรปลดหนี้กับ Tony Buriram ครับพี่น้อง สวัสดีครับ เกษตรปลดหนี้กับ Tony Buriram ครับพี่น้อง สวัสดีครับนะครับพบพ้อพี่น้องเช่นเดิมเช่นเคยครับ มื้อนี้พาพี่น้องนะครับมา เบิ่งความเปลี่ยนแปลงนะครับ แล้วก็การแก้ไขปัญหานะครับ ปัญหามื้อนี้ครับก็คือเรื่องน้ำครับของผมครับ ระบบน้ำหลักนะครับ ที่เป็นบ่อน้ำใต้ดินนะครับมีปัญหาครับพี่น้อง นะครับ แต่ว่าเกิดความจำเป็นต้องเปลี่ยนน้ำหอยครับพี่น้องเนาะ นะครับก็เลยสิใช้น้ำประปาครับพี่น้องครับ ครับก็เลยมีตัวช่วยครับมื้อนี้ อ่า พาพี่น้องมาเบิ่งครับว่าตัวช่วยของผมคืออิหยังนะครับ ก่อนรับฟังครับเช่นเดิมครับอย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับเด้อนะครับสำหรับพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งใหม่ครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์ครับเพื่อเป็นประโยชน์นะครับหรือคอมเมนต์สอบถามเข้ามาถ้ามีคำถามนะครับเนาะ นะครับสนใจหอยเชอรี่สีทองครับโทรเข้ามาสอบถามบ่าวโทนี่ครับศูนย์แปดหกครับสามสามเจ็ด เจ็ดหก สี่หนึ่งครับผม ครับผมพี่น้องครับเกิดปัญหานะครับในเรื่องของน้ำก็คือปั๊มน้ำปกติผมสิใช้น้ำอ่าเป็นน้ำใต้ดินนะครับเนาะขึ้นมาแต่ว่าตอนนี้ปั๊มน้ำมีปัญหา ดูดน้ำบ่ขึ้นครับเลยจำเป็นต้องใช้น้ำประปานะครับในการเลี้ยงครับพี่น้องผมเปลี่ยนน้ำไปนะครับเมื่อสองมื้อนะครับ อ่ามื้อวานนะครับแล้วก็มื้อวานก่อนนะครับพี่น้อง ก็สังเกตอยู่นะครับว่าสิเกิดการตายเกิดขึ้นบ่นะครับพี่น้องเพราะว่าปัญหาเรื่องน้ำนี่สำคัญอีหลีนะครับ มื้อนี้มาติดตามผลครับอ่ารู้สึกว่าทุกชีวิตยังอยู่ดีนะครับเนาะยังอยู่ดีนะครับ ผมก็ใช้ วิธีการนะครับ อ่าคันเป็นคลิปเก่าๆจะเรียกว่าเก่าไปใหม่มานะครับระหว่างที่เราเอาน้ำใหม่เข้ามานะครับ เราก็จะพึ่ง ปล่อยน้ำเก่าออกเบิดนะครับอ่าเป็นการผสมน้ำนะครับผสมน้ำนะครับ แล้วก็สิ่งหนึ่งครับพี่น้อง ที่ผมใส่นะครับก็คือ ตัวนี้ครับพี่น้องเมื่อวานนะครับ ปรับสภาพน้ำใสนะครับก็คือสรรพคุณก็คือในเรื่องของทำให้น้ำใสเร็วนะครับสูตร Power Clean ป้องกันการติดเชื้อรานะครับแล้วก็ปรสิตนะครับตัวนี้นะครับ นี่ครับผมก็จะช่วย อ่าในเรื่องของ อ่าภาวะน้ำนะครับนี่ก็เป็น ของ ปลานะครับ ปลา ซูเปอร์คลีนนะครับนี่นะครับ นี่ครับ สำหรับคนที่เลี้ยงปลาก็อาจจะเคยใช้อยู่นะครับเนาะ ก็พอดีได้มานะครับ ได้มาก็เลยลองใช้เบิ่งนะครับ ก็ ก็ปกติก็บ่คิดว่าสิได้ใช้นะครับเนาะ <laughs> นะครับ แต่มื้อนี้ก็เลย ใช้นะครับนี่ นะครับกับพี่น้องก็ลองเอาไปปรับใช้เบิ่งครับพี่น้อง ผมถือว่าผมรอดตายแล้วนะครับ เพราะว่าหอยบ่มีการตายเกิดขึ้นนะครับ แถมยังไข่พู้นนะครับ แถมยังไข่ดีพร้อม ถือว่าโล่งอกไปนะครับจนกว่าเราจะซ่อมได้ นะครับนี่รุ่นน้อยนี่ นะครับ จนกว่าเราจะซ่อมได้ให้เรียบร้อยนะครับนี่ นี่แหละครับพี่น้องครับกะ มื้อนี้ก็สิเปลี่ยนอีกครับ มื้อนี้ก็สิเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนบ่อนี้นะครับ เปลี่ยนบ่อนี้ก็ ผมก็สิเอาน้ำ น้ำใหม่มาใส่เลยนะครับ เดี๋ยวไปเปิดน้ำกันครับพี่น้อง นี่นะครับผมนี่ค่อยๆครับ สำคัญนะครับนี่ค่อยๆปล่อยน้ำครับน้ำมันจะแห้งนะครับน้ำเปิดจากก๊อกเพราะว่าน้ำเราบ่ได้พัก น้ำเราบ่ได้พัก เราก็ค่อยๆเปิด น้ำเก่าก็ยังมีอยู่นะครับ เดี๋ยวพอให้ได้ปริมาณที่เหมาะสมเราก็จั่งปล่อยออกนะครับเนาะ ปล่อยออกเพื่อให้น้ำมันใสขึ้นนะครับเนาะนี่ครับผมระบบเปลี่ยนน้ำเรานะครับ มัดไว้นะครับใส่เชือกมัด หัวมุมไว้ครับนี่ ปล่อยออกมาครับบัดนี้ ง่ายๆครับ เทจากแป๊บเดียวหมด น้ำมาแล้วครับ นี่แหละครับผมแก้ปัญหาเฉพาะหน้าครับพี่น้อง นะครับ ว่าแต่หอยเราบ่ตาย ถือว่าสำเร็จครับ อยู่รอดปลอดภัยนะครับ ครับพี่น้อง ครับมันจะเป็นน้ำสีฟ้าๆครับ นะครับใส่ลงไปตรง ที่น้ำมันไหลออกมาเพื่อให้มันข้นๆไปในตัวนะครับ นะครับปรับสภาพน้ำนะครับป้องกันปรสิตในน้ำนะครับ ลองเบิ่งครับพี่น้องครับครับผมพี่น้องครับผมกับมื้อนี้ก็นะครับได้แบ่งปันกันเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดมีเทคนิคดีๆนะครับในการเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองก็อย่าลืมนะครับคอมเมนต์อย่าลืมแชร์เข้ามาเด้อพี่น้องเด้อนะครับสำหรับมื้อนี้ก็ต้องขอบคุณพี่น้องนะครับที่มาเป็นกำลังใจให้บ่าวโทนี่เช่นเดิมนะครับเนาะนะครับมีหยังสอบถามมาเด้อครับพี่น้องหรือผู้ใดอยากได้ไข่ครับนี่ชุดนี้กำลังออกนะครับได้มีแต่ไข่ใหญ่ๆเป่งๆนะครับแต่ว่าชุดนี้จะเป็นอ่าสนิมผสมทองเด้อพี่น้องเด้อคันผู้ใดมัก อ่าสายที่แบบได้ เน้นตัวเร็วแข็งแรงนะครับ เนื้อแน่นๆนะครับก็สนิมทองนี่ถือว่าตอบโจทย์นะครับเนาะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับพบกันใหม่นะครับเนาะสวัสดีครับ